สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำไข่ตุ๋นวุ้นเส้นหมูสับ รสชาติอร่อยกลมกล่อม เนื้อนุ่มเด้งกำลังพอดีทำไม่ยากนะคะทำใส่ถ้วยฟอยล์ปิดฝาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย เตรียมกะละมังผสมมา ใส่ไข่ไก่เบอร์1ลงไป 3 ฟอง ต่อด้วยหมูสับ 100 กรัมสำหรับหมูสับเนี่ยวิเอามาใส่เครื่องบดสับเพิ่มนะคะ จึงละเอียดมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบไม่ละเอียดก็ได้นะคะ ตามใจเลยตามด้วยผงปรุงรสรสหมู1/4ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น1/8ช้อนชา ตีคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ไข่แตกดีเลยนะคะ แล้วใส่วุ้นเส้นสดลงไป 100 กรัม สำหรับวุ้นเส้นเนี่ยซื้อมาที่แรกเส้นเขาจะยาว ให้เราใช้กรรไกรตัดให้ได้สั้นตามชอบเลยนะคะ สุดท้ายใส่น้ำเปล่าลงไป 200 ml ค่ะตีคนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วนำมาใส่ถ้วยฟอยล์นึ่งค่ะ สำหรับถ้วยฟอยล์ที่ใช้เบอร์ 3379-P ปริมาณบรรจุ 210 ml ค่ะ ตักเสร็จหมดแล้วได้ 2 ถ้วย นำขึ้นนึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการนึ่ง เป็นเวลา 15 นาที ครบเวลาแล้วเปิดฝาปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกลงไปพักไว้ และทีนี้ให้เรามาทำในส่วนของการเจียวกระเทียมเพื่อท็อปหน้าค่ะ ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยพอประมาณค่ะ เท่านี้ค่ะ พอน้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ 5 กลีบ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าหยุดมือจนกว่ากระเทียมของเราเนี่ยจะเหลืองสวยได้ที่นี่นะคะ ประมาณนี้พอแล้วปิดแก๊สได้เลยนำไปใส่ถ้วยไว้นี่ค่ะ สีก็จะเหลืองประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้อ่อนกว่านี้หรือเข้มกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใช้เวลาเพิ่มหรือลดลงได้ในการเจียว ตักท็อปหน้าที่ไข่ตุ๋นของเราได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ไข่ตุ๋นของเราเนี่ยมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น สุดท้ายโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยค่ะ เล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักชิมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ตุ๋นของเราเนื้อนุ่มเด้งกำลังพอดีเลย รสชาติเนี่ยอร่อยกลมกล่อมนะคะ ถ้าใครชอบให้มีรสเค็มกว่านี้สามารถปรับเพิ่มในส่วนของซีอิ๊วขาวได้ แต่อันนี้กลมกล่อมกำลังดี เด็กสามารถทานได้ค่ะ แล้วถ้าใครอยากทำขายนะคะ ถ้วยใบนี้มีฝาปิดค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาแบบนี้เลย ขายได้ค่ะ ลองไปทำกันดู วันนี้วิลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ